เอาเรื่องแรกที่อยู่ในความสนใจก็คือเรื่องเรื่องของคุณสามารถ เอ่อแล้วก็คุณแม่นะครับที่โดนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอะไรฟอกงฟอกเงิน นะครับนะ ความจริงความเท็จจะเป็นยังไงอันนี้ผมไม่ยืนยันแล้วก็ก็ขอที่จะนำเรื่องของคุณสามารถและคุณแม่ นะครับมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายให้ความรู้กับประชาชน นะครับเพราะว่าทั้งสองคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่แค่ตกเป็นผู้ต้องหานะครับคืออย่างนี้ ข้อกฎหมายที่น่าสนใจในคดีของคุณสามารถกับคุณแม่เนี่ย เราอยากจะมานำเสนอในลักษณะให้ความรู้กับประชาชนประชาชนจะได้เรียนรู้ไว้ คือคุณคุณสามารถกับกับคุณแม่เนี่ยเท่าที่ผมติดตามข่าวเนี่ย ดี เอส ไอ ไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับรู้สึกจะเป็นคดีเรื่องฟอกเงิน นะครับ ทีนี้คำว่าฟอกเงินก็หมายถึงว่า นะได้เงินที่มาจากการการกระทำความผิดตามตามกฎหมายฟอกเงินก็ความผิดมูลฐาน นะครับก็ดูจากข่าวนะครับเขาก็บอกว่ามีเงินที่มาจาก The Icon นะครับ นะครับสองจำนวนประมาณสักสองละอ่ามีมีเงินจาก The Icon ส่วนหนึ่งแล้วกัน นะครับมาจากบอสพรบอสอะไรต่างๆเนี่ย เงินพวกนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีฟอกเงินไปแล้วโดนดำเนินฉ้อโกงประชาชนไปเพราะฉะนั้นเส้นเงินเนี่ย มันไปอยู่กับ ทางคุณแม่และก็คุณสามารถ ตามรายงานข่าวเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ย ทั้งคุณแม่และคุณสามารถก็เลยถูกแจ้งข้อหาเรื่องฟอกเงิน นะครับ คราวนี้จะมีความผิดฐานฟอกเงินหรือไม่เนี่ยหลักกฎหมายง่ายๆสั้นๆเลยพี่น้องฟังง่ายๆนะพี่เดจะได้อธิบายให้ฟังเพราะหลายๆคนอาจจะโดนคดีฟอกเงินได้ในยุคปัจจุบัน ก็คือว่า ได้เงินที่มาจากการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน หรือแชร์ลูกโซ่พวกนี้ได้มานะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่และคุณสามารถ คุณแม่ของคุณสามารถและคุณสามารถก็ต้องไปบอกกับพนักงานสอบสวนว่าเราไม่รู้ว่า เงินดังกล่าวได้มาจากการกระทำความผิด นะครับมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงิน ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเราไม่รู้ปุ๊บ คดีอาญาเราไม่ต้องรับโทษแล้ว นะครับ นะจำได้ไหมมีคดีผัวเมียคนหนึ่งนะคนดังเลยแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาเสียชื่อเสียงเป็นดาราดังเลยผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย นะ ผัวเขาถูกจับเรื่องคดีอ่าฟอกเงินเนี่ย นะครับเมียรอดนะครับผัวโอนเงินให้เมีย นะครับแล้วเมียก็ต่อสู้ว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยเงินที่ผัวเอามาให้เนี่ย นะเขาเป็นพิธีกรเป็นดาราด้วย นะครับว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำที่ผิดกฎหมายนะอันนั้นก็ อัยการก็สั่งไม่ฟ้องก็หลุดก็ยังเป็นพิธีกรเป็นดาราอยู่ทุกนี้หลายช่องเลยหน้าตารักตัวเล็กๆน่ารัก ดังนั้นคุณแม่กับคุณสามารถก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาไม่รู้ว่าเงินที่โอนมาจากบอสของดิไอคอนเป็นเงินผิดกฎหมายถ้าพิสูจน์ได้ก็จบ นะเอ่อพนักงานสอบสวนก็สั่งไม่ฟ้องอัยการก็ไม่ฟ้องคดีก็ยุติไปนะครับแต่แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ นะครับก็ต้องไปสู้กันในศาลถ้าสู้ในศาลแล้วแพ้ก็ติดคุกเพราะกฎหมายฟอกเงินเนี่ยก็มีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีอันนี้คือข้อกฎหมายที่ได้จากคดีดังคดีของคุณสามารถและคุณแม่ นะครับก็ขออนุญาตนำคดีที่เป็นข่าวเนี่ยมาวิเคราะห์ นะครับเราใช้ว่าข้อกฎหมายจากคดีดัง แต่เราไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าข้อเท็จจริงในคดีคุณสามารถกับคุณแม่จะมีความผิดหรือไม่อย่างไรนะอันนี้ก็เล่าให้ฟัง เพราะผมฟังท่านอธิบดีแกให้สัมภาษณ์แล้วก็ดูจากแหล่งข่าวเนี่ยก็ทำนองว่ามีเงินเข้ามายังคุณแม่หลายครั้งหลายหน นะครับนะครับเป็นเงินเหมือนคล้ายๆเงินเดือนเงินอะไรทำนองนี้ นะครับหลายครั้งหลายหน นะมันก็เลยมีความสงสัยเขาก็เลยไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับว่าคุณแม่กับคุณ กับคุณสามารถเนี่ยน่าจะรู้นะเงินพวกนี้มาจากเงินผิดกฎหมายอะไรทำนองนั้นนะ นะแต่ทั้งสองท่านก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีเข้าใจนะอันนี้คือการให้ความรู้นะ ไม่ได้ทำตัวเป็นผู้พิพากษาศาลเตี้ย ใครโดนออกหมายจับก็คนนั้นผิดคนนี้ถูกอะไรไม่ใช่นะผมไม่ใช่ผู้พิพากษาศาลเตี้ย นะมันมีอยู่ในโซเชียลอยู่ในทีวีเยอะแยะแล้ววันๆไม่ทำอะไรเราเป็นนักข่าวก็มีเป็นพิธีกรก็มี นะเอ่อตั้งหน้าตั้งตาตัดสินคนนั้นคนนี้อะไรเยอะแยะอันนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้พิพากษาศาลเตี้ยมันเยอะอยู่แล้วแต่สำหรับผมก็ขอให้ความรู้แล้วกัน นะเราเรียนมาเราก็ให้ความรู้ นะครับชัดเจนนะมีหลายคนบอกอ้าวบอสพอเขาไม่เอาเรื่องเอ่อพี่สามารถนี่เพราะว่าบอสพอกับพี่สามารถเป็นเพื่อนกัน <laughs> มันคนละเรื่อง บอสพอไม่เอาเรื่อง แต่ ตำรวจและ ดี เอส ไอ เขาเอาเรื่องเนื่องจากเขามองว่ามันเป็นอาญาแผ่นดิน อาญาแผ่นดินถ้าพยานหลักฐานมันชัด ถึงแม้บอสพอไม่เอาเรื่องมันก็ไม่เกี่ยวกัน คุณเป็นพวกเดียวกันคุณไม่เอาเรื่องกับเรื่องของคุณไปไม่เกี่ยวไง นะแต่อย่าลืมว่ามันกลายเป็นคดีอะไรครับ ฉ้อโกงประชาชนมันกลายคดีฟอกเงินพอฟอกเงินปุ๊บมันเป็นอาญาแผ่นดินเพราะนั้นบอสพอจะเกี่ยวไม่เกี่ยวบอสพอจะเอาเรื่องไม่เอาเรื่อง ไม่สำคัญ นะครับคดีนี้เริ่มต้นมาจากไหนจากการปล่อยคลิป เสียงระหว่างบอสพอกับคุณสามารถ นะซึ่งคุณสามารถก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่เสียงผม อันนั้นก็ต้องเป็นข้อต่อสู้ที่สู้กันต่อไป <laughs> ถ้าสู้ได้ฟังได้ก็ชนะสู้ไม่ได้คดีความก็เพิ่มขึ้น นะครับเพราะนั้นก็ นะก็เรียนรู้นะครับว่า นะชีวิตจริงเนี่ยการใช้ชีวิตมันต้องไม่ประมาทจริงไหมครับพี่น้องนะถ้าใช้ชีวิตแบบประมาท นะครับเอาอะไรไหม อ่านะครับอืมอืม คดีใคร
คดีอาจารย์
เลยอ๋อแล้ว ในในกระเป๋าเป๋าอะไรมีป่ะแถวนี้ลองดูนี่นะเนี่ยเนี่ยย่านเนี้ยเนี่ย นะครับ
ค่ะสักครู่ค่ะ
อืมนะครับเพราะฉะนั้น การใช้ชีวิตอย่าประมาท นะแล้วก็ผมอยากจะบอกนะฮะใครก็แล้วแต่ที่กระทำความผิดเนี่ยอย่าเอาบุคคลในครอบครัวไปเกี่ยว นะดูคดีทนายตั้มเพื่อนผมเนี่ย นะครับถูกกล่าวหาว่า ฉ้อโกงผู้เสียหายถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงลูกความแต่ดัน เอาเงินที่ได้จาก ผู้เสียหายมานะครับแล้วไปซื้อบ้านซื้อบ้านดันไปใส่ชื่อเมีย เมียก็เลยติดคุกไปด้วยโดนข้อหาฟอกเงินดังนั้นใครก็ตาม ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องทำชั่วทำเลวนะ คุณอย่าเอาทรัพย์สินไปใส่ชื่อเมียชื่อลูกคนใกล้ตัว ชื่อแม่ชื่อเมียเนี่ยเหมือนเป็นข่าวเนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะ แทนที่คุณจะติดคุกสักคนเดียวคุณก็อะไรเอาแม่ติดคุกเข้าไปด้วย เอาเมียติดคุกเข้าไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นระวังเวลาเราดูข่าวดูอะไรต่างๆเนี่ย พี่เดเนี่ย นะหรืออาจารย์เดเนี่ยผ่านโลกมาเยอะ ถ้าคุณทำผิดทำชั่วผมไม่ได้หมายถึงคุณสามารถหรือคุณตั้มนะแต่ผมหมายถึงคดีทั่วไปพอเราดูคดีคุณตั้มดูคดีคุณสามารถแล้วเนี่ยมานึกถึงตัวเรา ว่าวันหนึ่งเราอาจจะต้องทำชั่ว นะเพราะสันดาน ทำชั่วเพราะ พลาดพลั้งทำชั่วเพราะความโลภเนี่ย คุณอย่าไปโอนเงิน โอนทรัพย์สินใส่ชื่อคนใกล้ชิด พ่อแม่เมียลูกเมียเนี่ย มันจะเดือดร้อนกันไปหมด นะนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าทนายตั้มกับคุณสามารถเป็นคนชั่วหรือเลวนะแต่ผมกำลังบอกว่าเราดูข่าวแล้วกลับมาย้อนดูตัวเองจุกรู เป็นไงรายการพี่เดให้ประโยชน์นะครับ ถ้าเห็นว่ารายการพี่เดให้ประโยชน์เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นให้รายการของพี่เดนั้นมีอยู่ต่อไป อย่าให้รายการของพี่เดล่มสลายเพราะว่าสังคมยังต้องการผู้กล้าตรงไปตรงมาแบบพี่เด นะพี่เดไม่สนดราม่าอะไรใครวันๆจะเอาเอาทัวร์ดราม่ามาลงไม่เป็นไรแต่พี่เดยังคงให้ความรู้กับประชาชนต่อไปใครชอบก็เข้ามา อาชีพผมคือหนึ่งเป็นทนายความสองเป็นที่ปรึกษากฎหมายสามเป็นนักธุรกิจสี่เป็นอาจารย์สอนกฎหมายห้าเป็นอาจารย์สอนวิชาเจรจาต่อรองหกเป็นอาจารย์สอนวิชาทวงหนี้ยึดทรัพย์สืบทรัพย์ยึดรถบังคับคดี แล้วก็ที่สำคัญเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นสื่อมวลชนทางโซเชียลผมเนี่ยประกอบอาชีพหลายอย่าง นะครับอาชีพผมมีหลายอย่าง